ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพ ท่านผู้มีเกียรติสุผู้สุคน โลกของเผิ่งเอิ้นพี่น้องมากินข้าวนำกันมื้อนี้ ลาบปลาสร้อย อูขี้ปลา <laughs> อูขี้ปลาใส่เจียว ก็ต้มเห็ดผักหลายอย่างหลายแนว หมากตำยาน ยานางแดง มากินกับลาบปลา ยานางแดง แล้วผักกะเดา ผักไส้ ต้มเห็ด สูงสุด เห็ดนางฟ้า <laughs> หมากสีดาก็มี เอ้า บ่ได้ปั่น มาครับพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืม เป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่เผิ่งเด้อ ติดตามให้นะครับ กราบขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการรับชม มาครับ ให้พี่น้องกินข้าวแซ่บๆ นอนหลับๆ ขับถ่ายก็สะดวก งวกไปไสพ้อแต่เงิน เดินไปไสพ้อแต่ทอง ฮักพี่ฮักน้อง ฮักกันมั่นแก่นเด้อ ฮักพ่อใหญ่เผิ่งนำเด้อ มาครับมา หมากตำยาน อูขี้ปลา ขมดีครับ มะขามป้อม ยุงหลาย ยานางแดงเอามากินกับลาบปลา ฝีมือลาบปลาใช้ได้อยู่เด้ พ่อใหญ่เผิ่ง